ดูแล้วเขาสนใจแหม่มก็จะเสนอขายเขาเก็บเอาไว้แล้วแบบดีใจมากๆเลยเอามาแอบนับนะคะเข้าห้องน้ำแล้วก็แอบนับเงินเก็บหมดเลยนะคะไม่เอามาใช้จ่ายกับ ชีวิตประจำวันเลยค่ะ ช่องแหม่มกะปิชานี Life in Germany สวัสดีค่ะสวัสดีจากเยอรมนีค่ะทุกคนพบกันกับแหม่มอีกแล้วนะคะคลิปนี้แหม่มก็อยากจะมาแชร์เรื่อง ตกงานเอาเงินที่ไหนให้แม่สร้างบ้าน เรื่องนี้ไม่ใช่เป็นการขี้โม้หรือโอ้อวดนะคะแต่แหม่มอยากจะมาแชร์ประสบการณ์เพื่อเป็นแนวทางให้กับพี่ๆเพื่อนๆ ที่อยู่เมืองนอกตกงานไม่มีงานหรือว่ากำลังมองหาลู่ทางที่จะทำงานเก็บเงินส่งให้แม่หรือว่าสร้างบ้านนะคะคลิปนี้ก็อาจจะเป็นแนวทางให้กับหลายๆคนได้นะคะ ก็ ก่อนที่จะไปฟังว่าแหม่มมีเงินจากไหนเอาไปสร้างบ้านให้แม่ทั้งๆที่ตัวเองไม่ได้ทำงานทั้งๆที่ตัวเองตกงานและสร้างช่วงโควิดด้วยนะคะวันนี้ที่แหม่มออกมาแชร์ก็เพราะแม่ของแหม่มได้เข้าไปอยู่บ้านหลังนี้แล้วเมื่อวันพุธที่ผ่านมานะคะแหม่มก็คิดว่าประสบความสำเร็จ แล้วก็เลยอยากจะมาแชร์ให้ฟังนะคะทุกคน ก่อนที่จะไปเข้าเรื่องว่าเอาเงินมาจากไหนได้เงินมายังไงตกงาน แล้วสร้างบ้านในช่วงโควิดนี้อย่างไรแหม่มก็อยากจะเท้าความ สักนิดหนึ่งนะคะหรืออาจจะไม่นิดนะคะเพื่อที่จะได้เข้าใจมากขึ้นว่าที่มาที่ไปเป็นอย่างไรแล้วก็เพราะอะไรถึงได้สร้างบ้านให้แม่ช่วงที่ตัวเองตกงานแล้วก็ช่วงวิกฤตนี้ด้วยนะคะทุกคนก็ไปรับฟังกันในคลิปได้เลยค่ะ ก่อนอื่นแหม่มต้องขอโทษนะคะถ้าเกิดว่าเสียงของแหม่มเนี่ยบางทีก็จมูกโล่งดีบางทีก็จมูกตันนะคะเพราะแหม่มเป็นภูมิแพ้นะคะก็ตามที่เคยเล่าไปนะแต่ช่วงนี้ก็ใบหน้าก็ดีขึ้นแล้วนะคะปกติเนี่ยตรงนี้เป็นผื่นแล้วแบบคันมากๆเลยตาก็บวมมากเลยนะคะ เมื่อวานเนี่ยแรงมากวันนี้รู้สึกแห้งขึ้นเยอะแล้วนะคะทุกคนนี่คือหน้าธรรมชาติของแหม่มนะที่ หายพอเริ่มจะหายจากภูมิแพ้ส่วนจมูกเนี่ยก็ยังตันอยู่นะคะเพราะว่าเยื่อเนื้อข้างในจมูกเนี่ยเขาบวมนะคะแล้วก็ฟังแล้วเหมือนเสียงจมูกตันบางทีพอเนื้อนั้นยุบไปแห้งไปจมูกก็โล่งนะคะ แปลกเนาะเนี่ยค่ะเป็นภูมิแพ้ ละอองเกสรดอกไม้นะคะเพราะว่าเวลาเขาเข้าไปเข้าตาเข้าจมูกเนี่ยก็จะคันนะคะมาค่ะเข้าเรื่องกันเลยแหมมีเรื่องเท้าความเยอะเลยนะคะกว่าจะเล่าได้แต่ละเรื่องนะขอโทษนะคะถ้าเกิดรำคาญแต่นี่คือแหม่มกะปิค่ะ ค่ะแม่ของแหม่มอยู่ที่กรุงเทพนะคะแล้วก็อยู่นานเป็น10ปีแล้วเมื่อก่อนเนี่ยแม่ของแหม่มเนี่ยอยู่ที่จังหวัดตรังนะคะแม่อยู่ที่วังวิเศษนะอยู่ที่อำเภอวังวิเศษ แล้วทีนี้น้องสาวของแหม่มก็เรียนจบแล้ว ลุงกับแหม่มก็ได้ support ให้น้องสาวได้เปิดร้าน ที่กรุงเทพนะคะ เป็นร้านถ่ายเอกสารแล้วก็เข้าเล่มหนังสือต่างๆนะคะ และเราก็ได้เช่าตึกนะคะ เป็นตึกใหญ่ๆ เขาเรียกว่าตึกพาณิชย์ใช่ไหม ไม่ใช่ทาวน์เฮาส์นะ มันเป็นตึก 4 ชั้น 5 ชั้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ น้องสาวก็เลยบอกว่าโอเคเราเช่าเป็นตึกแล้ว แล้วก็มีห้องด้านบน มีห้องแบ่งให้คนเช่าด้านบน แล้วก็มีห้องใหญ่ห้องนึงก็ให้น้องสาวคนที่2อยู่ แล้วก็ให้หลานอยู่ แล้วก็ห้องใหญ่เนี่ยก็มีน้องสาวเพ็ญศรีกับแม่อยู่นะคะ ก็อยู่ด้วยกันมีความสุขสนุกสนาน แม่ก็มีความสุขจนลืม บ้านที่จังหวัดตรังไปเลยนะคะ ก็ชินที่จะอยู่ที่นี่ และอยู่มาวันหนึ่งน้องสาวเพ็ญศรีของแหม่มก็ได้รู้จักกับสามีชาวเยอรมันที่อยู่ด้วยกันทุกวันนี้นะคะ แล้วก็ได้ แต่งงานมีลูกอยู่ด้วยกัน แล้วก็ย้ายมาอยู่ที่เยอรมัน แม่ก็ยังอยู่ที่ ตึกนี้ต่อนะคะ ที่เราเช่าทำร้านเนี่ยนะคะ น้องสาวคนที่สองของแหม่มก็ดูแลแม่นะคะ ทุกวันนี้เธอก็ยังดูแลแม่นะคะ ข้าวปลาอาหารอะไรเธอก็ยังดูอยู่ที่นั่น และมาถึงช่วงปีที่แล้วนะคะ ในช่วงที่วิกฤตโควิดเกิดขึ้นนะคะ ทำให้แหม่มคิดว่าถ้าเกิดแม่ยังอยู่ที่กรุงเทพต่อไปอาจจะลำบากก็ได้ เพราะว่า อาจจะกลับใต้ยากขึ้น หรือว่าธุรกิจของเราแย่ลงซึ่งเช่าตึกหลังนี้ต่อไปไม่ไหว เราต้องขยับขยาย และถ้าเกิดให้แม่กลับไปอยู่บ้านหลังเก่าที่เราสร้างไว้ เมื่อตอนแรกนะคะ และตอนที่แม่อยู่เมื่อตอนแรกเนี่ย ก็ไม่ได้แล้วเพราะบ้านหลังนั้นร้าง เพราะว่าบ้านหลังนั้นร้างมา3ปีนะคะ ก็ หลายๆคนคงทราบนะคะ ถ้าเกิดว่าเราปล่อยให้ร้างเนี่ย ไม่ต้องถึง3ปีแค่ปีเดียวนะคะ หญ้าก็รก บ้านก็ผุพังนะคะ ซึ่งบ้านของแหม่มก็เป็นแบบนั้น เพราะว่าพวกเราย้ายออกมาแล้วไม่มีใครกลับไปอยู่ที่นั่นอีกเลยนะคะ หลังจากนั้นก็ไม่มีใครกลับไปอยู่ที่นั่นอีกเลย พวกเรากลับไปปีละครั้งก็แค่ได้ไปดูไปทำความสะอาด เมื่อกลับมาก็รกเหมือนเดิมแล้วก็ร้างเหมือนเดิมนะคะ แหม่มก็เลยคิดว่าถ้าแม่ไปอยู่ที่บ้านหลังนั้น เราต้องรีโนเวทใหม่ เราต้องซ่อมแซมปรับปรุงใหม่เยอะมากๆ และที่สำคัญไปกว่านั้นคือแม่อยู่คนเดียวไม่มีใครอยู่ที่ละแวกนั้นเลย ไม่มีพี่ชาย ไม่มีหลาน ไม่มีญาติที่อยู่ติดๆกัน แหม่มก็เลยได้คุยกับน้องเพ็ญศรีว่าเราย้ายแม่จากกรุงเทพกลับไปตรังกันเถอะ เพราะว่าที่กรุงเทพเนี่ย ร้านกาแฟของน้องสาวคนที่สองก็ปิดตัวไปแล้ว เพราะวิกฤตนี้มันสู้ไม่ไหวจริงๆ ส่วนร้านถ่ายเอกสารก็ยังพยุงกันอยู่นะ ทุกวันนี้ก็ไม่รู้ว่าจะหยุดทำเมื่อไหร่ ก่อนที่มันจะ แย่และไม่มีทางไป เราเตรียมพร้อมไว้ก่อนดีกว่าไหม น้องสาวเพ็ญศรีก็ตอบตกลงว่าได้เลย งั้นเราย้ายแม่กลับไปตรังกัน และ เราเอาเงินของเราที่มีลงขันกัน2คน แล้วไปซื้อที่ใหม่สร้างบ้านให้แม่ใหม่ทำทุกอย่างให้แม่ใหม่หมดเลย แล้วก็อยากย้ายแม่จากกรุงเทพไปตรังให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นได้ พอคุยกันตกลงแล้วนะคะ เราก็ได้ถามอานะว่าที่ของอาเนี่ยที่อยู่หลังบ้านอาเนี่ยยังว่างสักประมาณเกือบ20เมตรนะคะกว้าง ก็เลยอยากจะขอแบ่งที่ของอาตรงนั้นสักนิดหนึ่งเพื่อที่จะไปปลูกบ้านหลังเล็กๆให้แม่ย้ายกลับจากกรุงเทพไปอยู่ที่นั่นนะคะ อาก็ได้ตอบตกลงทันทีนะคะแหม่มต้องขอย้อนนิดขอเท้าความนิดนึงว่าทำไมแหม่มพูดถึงครอบครัวทีไรก็จะพูดถึง อา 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 นะคะ พ่อของแหม่มเนี่ยเป็นพี่ชายคนโตนะคะ แล้วก็ได้เลิกกันกับแม่ของแหม่มนานแล้วนะคะ นาน 30 กว่าปีแล้ว และปู่กับย่าของแหม่มก็รับพวกเรามาดู แล้วก็มีอาทั้งหลายเนี่ยนะคะ ดูแลพวกเราตั้งแต่เล็กจนโตนะคะ คือรักแล้วก็ดูแลพวกเราอย่างดีเลยนะคะ ทีนี้เวลาเรามีปัญหาอะไร มีความทุกข์ มีความสุขอะไร อาก็จะเป็นเหมือนพ่อเหมือนแม่ของเรานะคะ อานี่มีหลายคนมาก แล้วก็ทุกคนเหมือนกันหมดเลยนะคะ ดีกับเราทุกคนเหมือนกันหมดเลย แล้วก็หนึ่งใน อา อาทั้งหลายนี้ก็เป็นเจ้าของที่ตรงนี้นะคะ แหม่มก็บอกน้องเพชรศรีว่างั้นเราก็ถามอาดูว่า อาจจะแบ่งขายให้เราไหม หรือว่าให้เราไหม หรือยังไง ก็ได้โทรปรึกษาอา 2-3 คนนะคะ แล้วก็จนไปถึงอาเจ้าของที่ตรงนี้นะคะ แกก็ตอบตกลงทันทีไม่คิดนานไม่แบบลังเลเลยนะคะ ก็บอกว่าเอาสิ มาเลย แล้วก็มาปลูกสร้างได้เลย แต่ตรงนั้นมันรกนะ ต้องไป ขุดต้นปาล์มทิ้ง ต้องไปเอาป่านั้นออกก่อนนะคะ แล้วถึงจะสร้างได้ แล้วอาก็บอกชัดเจนมาเลยว่าให้ตรงไหนให้เท่าไหร่ อาก็บอกอาให้พวกเธอ 6 เมตร ก็คือกว้าง 6 เมตร แล้วก็ความยาวเท่าที่ดินที่มีเลยคือ 20 เมตรนะคะ แม่ดีใจมากๆเลยนะคะ พอได้ที่ตรงนั้นแล้วก็คุยกับแม่ ตอนแรกแม่ก็ไม่ค่อยจะยินดีที่จะกลับไปอยู่ เพราะว่าแม่ชินกับ การใช้ชีวิตอยู่ที่กรุงเทพ แล้วก็ชอบที่จะเดินเซเว่นทุกเวลานะคะ เช้าเที่ยงเย็นบางทีดึกตีหนึ่งแม่ยังไปเดินเซเว่นเลยนะคะทุกคน แล้วแม่กลัวว่าไม่มีความสะดวกสบายตรงนั้น เพราะว่าถ้าเกิดไม่มีคนดูแลแม่อย่างเงี้ย แม่ก็จะทำกับข้าวเองได้ หุงข้าวเองได้ แม่ของแม่ 80 แล้วนะคะ แม่ก็เลยบอกว่าไม่ต้องกลัวนะแม่ ตรงเนี้ยเป็น ที่ของอา แล้วก็อยู่ติดกับพี่ชายก็คือลูกชายคนโตของแม่อยู่ติดกับหลานๆ และหลายๆคน แล้วที่สำคัญแม่ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่ได้ไปเซเว่นนะคะ เพราะว่าห้วยยอดเนี่ยมีเซเว่นแล้ว แล้วก็ไม่ไกลจากบ้านเราก็ขับรถไปประมาณ 15-20 นาทีก็ถึงเซเว่นแล้วแม่ก็โอเคตกลง แม่บอกว่าถ้าสร้างเสร็จแล้วแม่ถึงจะย้ายไปนะ โอเค เราก็พยายามเร่ง และตอนนั้นนะคะ แหม่มยังทำงาน เดี๋ยวขอโดบก่อน ทุกคนนี่แหม่มซื้อที่เยอรมันนะคะ เดี๋ยวนี้เยอรมันมีขายฝรั่งชอบมากเลยนะคะ ยาหม่องตราเสือของเรา ถ้าเกิดว่าของฝากที่มาจากเมืองไทยเป็นของแบบนี้ให้ฝรั่งที่นี่นะคะ เขาปลื้มและดีใจมากๆนะคะ เพื่อนบ้านของแหม่ม <coughs> ขอโทษ เพื่อนบ้านของแหม่มนะคะ เวลากลับเมืองไทยเนี่ยเขาจะสั่งให้ซื้อประจำเลยนะคะ อันนี้ไม่ได้โฆษณาหรือรีวิวนะคะ พอดีเอามาดมแล้วก็อยากจะเล่าให้ฟังเมื่อกี้ถึงไหนละ <laughs> เห็นไหม ออกนอกลู่นอกทางทุกคน โอเค ตอนนั้นนะคะ เมื่อต้นปีที่แล้วเนาะ แหม่มก็ยังทำงานอยู่ที่โรงแรมนะคะ แหม่มเป็นพนักงานเสิร์ฟอาหารเช้าของโรงแรมแห่งหนึ่งที่เนิร์นเบิร์กนะคะ ก็มีรายได้ดีนะคะ เพราะว่าแหม่มทำงาน เกือบเต็มเวลาเนาะ ก็ไม่เต็มเวลา 8 ชั่วโมงเนี่ยเต็มเวลา แต่แหม่มทำ 6 ชั่วโมงนะคะ ก็ได้เงินดีอยู่นะคะ แล้วก็มีเงิน พักร้อน มีเงินคริสต์มาส มีอะไรนะคะ และที่สำคัญแหม่มมีเงินเก็บนะคะ เพราะว่า 20 ปีที่มาอยู่ที่เยอรมันเนี่ย แหม่มทำงานตลอดเลย ไม่เคยมีวันไหนที่ไม่ทำงาน วันที่หยุดงานจากงานประจำ แหม่มก็มาทำงานเสริมนะคะ ตรงนี้แหละที่แหม่มอยากจะมาแชร์ให้ฟังนะคะว่าแหม่มทำงานเสริมอะไรบ้าง เผื่อเป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆพี่ๆที่มาอยู่เมืองนอกนะคะ และเงินทุกบาททุกสตางค์ที่แหม่มทำมา ที่แหม่มทำงานเสริมมานี่นะคะ ก็เป็นของแหม่มคนเดียวไม่ได้เกี่ยวกันกับค่าใช้จ่ายในบ้านใดๆเลยนะคะ ส่วนค่าใช้จ่ายในบ้านเนี่ยแหม่มก็มีค่ากับข้าวจากน้องเจมส์นะ แล้วก็มี ค่าขนมจากลุงนะคะ ทีนี้เงินเก็บเนี่ยเป็นเงินที่แหม่มทำมาจากรายได้เสริมนะคะ รายได้เสริมของแหม่มมีอะไรบ้าง 1แหม่มรำมโนรานะคะ แล้วก็รำอื่นๆบ้างจากเพื่อนกลุ่มกับเพื่อนกลุ่มคนไทย แต่ส่วนมากเนี่ยแหม่มก็รำมโนราเป็นหลักนะคะ งานเสริมของแหม่มก็จะมีงานวันเกิดหรือว่างานแต่งงานหรือว่างานไทยเวทีใหญ่ๆที่ ในเยอรมันนะคะ แล้วก็มีพี่ๆใจดีชวนแหม่มไปรำที่ต่างประเทศด้วยก็มีนะคะ รำมโนราของแหม่ม แหม่มก็จะมีค่าครู ซึ่งค่าครูนี้ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับแหม่มเลยนะคะ แหม่มก็เก็บค่าครูเอาไว้ไปทำบุญไปไหว้ครู เวลากลับบ้านที่จังหวัดตรังนะคะ ก็มีหิ้งมโนราที่บ้านปู่นะคะ เป็นหิ้งใหญ่ เป็นหิ้งบรรพบุรุษของเรานะคะ อันนั้นก็เอาเงินค่าครูเนี้ยไปไหว้แล้วก็ไปทำตรงนั้นนะคะ ทีนี้นอกจากค่าครูแล้วนะคะ แหม่มก็จะมีค่ารถค่าที่พักนะคะ เขาก็จะให้รวมมาทีเดียวเลยนะคะ ก็จะไม่ได้แยกย่อยว่าค่าตัวนะ ค่ารถนะ ค่าที่พักนะ เขาก็จะให้แบบก้อนเดียวมาเลยนะคะ อันนี้แหม่มขอไม่เปิดเผยรายได้ตรงนี้ว่าก้อนเดียวเนี่ยเท่าไหร่นะคะ เพราะว่า มันก็มีข้อดีและข้อเสียใช่ไหมคะ คือไม่รู้ตัวเลขดีกว่าเนาะ ให้รู้ว่าแหม่มทำอะไรแล้วก็เก็บเงินยังไงแค่นี้ก็พอนะคะพอแหม่มได้มา
โอเค
ตรงนี้สมมุตินะแหม่มสมมุติว่าสมมุติเขาบอกว่าอ่ะ จันสุดาเธอมารำงานนี้นะรำ2วันรำ2วันนะ4รอบ ก็คือวันละ2รอบแล้วแต่เวลาที่เขาลงให้นะคะ เขาก็บอกว่ามีงบให้เท่านี้นะรวมค่าที่พักค่าเดินทางค่าอาหารอะไรต่างๆเท่านี้โอเคไหมรับงานนี้ไหมแหม่มดูแล้วสมมุติเขาเสนอมาว่า500สมมติว่า500นี่สมมุตินะอย่าตกใจ <laughs> สมมติว่า500ยูโร2วันนี้แหม่มรับไหม แหม่มก็มาคิดว่าแหม่มเดินทางจากบ้านไปที่เวทีนี้ไปกลับกี่กิโลเมตรแล้วก็ที่พักเท่าไหร่อาหารเท่าไหร่หักลบบวกลบคูณหารแล้วโอเคไหมก็โอเคแหม่มก็รับงานและเงินนี้ค่ะแหม่มก็จะมา เขาเรียกว่าอะไรมาจัดการเองว่า <coughs> ขอโทษค่ะ แหม่มก็จะมาจัดการเองค่ะว่า ค่าโรงแรมเท่าไหร่ค่ากินเท่าไหร่ค่าน้ำมันรถของแหม่มเท่าไหร่เท่าไหร่แล้วแหม่มเหลือเท่าไหร่ ที่เหลือนี่แหละแหม่มเก็บหมดเลยนะคะไม่เอามาใช้จ่ายกับ ชีวิตประจำวันเลยคิดว่าถ้าวันหนึ่งแหม่มเลิกกับสามีหรือสามีไม่อยู่แล้วหรือมีปัญหาวิกฤตเช่นตอนนี้นะคะแหม่มก็จะได้มีเงินส่วนนี้มาใช้และแหม่มไม่ได้บอกใครไม่ได้บอกสามีว่าเก็บเงินส่วนตัวนี้ไว้นะคะก็จะใช้จ่ายและคุณสามีก็คิดว่าแหม่มเอาเงินเนี้ยใช้จ่ายเนาะซื้อเสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้าอะไรก็แล้วแต่เนาะเราก็เก็บไว้เฉยๆไม่ใช่ว่าเราโกหก แต่เราไม่บอก ไม่ใช่ว่าเราปิดบังแต่เราบอกไม่หมดนะคะบางทีเราก็ไม่จำเป็นต้องบอกหมดทุกเรื่องก็ได้นะคะกับสามีฝรั่งของเรานะคะบางทีมันอธิบายยากเนาะว่าทำไมเราต้องส่งทางบ้านหรือต้องทำโน่นนี่นั่นเราก็ไม่ต้องไปบอกหมดทุกเรื่องก็ได้เพื่อความสุข ของเราใช่ไหมคะเพื่อความสุขของเราที่อยู่ด้วยกันแล้วไม่มีปัญหาโอเค มโนราต่อมาก็ปั้นดอกไม้ดินญี่ปุ่น
แหม่มเห็นนะคะ
ที่เมืองไทยเขามีดอกไม้ดินญี่ปุ่นขายเมื่อหลายหลายหลายปีมาแล้วนะคะแหม่มก็ได้ซื้อมาต้นหนึ่งเห็นว่าเขาเป็นเหมือนของจริงมากๆแล้วก็น่าสนใจมากแหม่มก็ได้กลับไปเมืองไทยนะคะแล้วก็ได้ไปตั้งใจเรียนนะคะใช้เวลา5วันที่จะไปเรียนนะคะแล้วแหม่มก็เรียนแล้วก็ทำได้แล้วก็กลับมาฝึกปั้นด้วยตัวเองก็ใช้เวลาอยู่สักพักใหญ่ๆจนทำขายได้นะคะแหม่มก็ขายดอกไม้ดินทางออนไลน์บ้างออกตามงานไทยต่างๆที่เยอรมันบ้างนะคะก็เก็บเงินส่วนนี้อีกเหมือนกันค่ะเก็บเอาไว้ไม่ใช้ใดๆนอกจากเอาไปซื้อมาต่อยอดนะคะเอาไปซื้อดินซื้อลวดซื้อสีอะไรมาต่อยอดงานนี้แต่ว่าเงินที่ได้มาก็เก็บต่อมาก็เป็นแกะสลักค่ะ
เอาไว้นะคะ
แหม่มได้ฝึกแกะสลักครั้งแรกเลยนะคะทางออนไลน์สมัยนั้นเรามีเว็บชาวไทยนะคะสมัยนั้นไม่มี Facebook ไม่มี YouTube ไม่มีอะไรเลยนะคะแต่ว่าเราจะมีโฟรุมแล้วก็เว็บต่างๆนะคะก็มีเว็บครัวไกลบ้านเว็บชาวไทยที่แหม่มชอบไปอยู่ไปพูดคุยกับเพื่อนๆพี่ๆที่นั่นนะคะ หนึ่งในนั้นที่ยังติดต่อกันจนถึงทุกวันนี้นะคะ ใครหลายคนก็อาจจะรู้จักนะคะ พี่ยายหนูนะคะ ยายหนู AK ค่ะ คนดังนะคะ ยูทูบเบอร์คนดังที่หลายคนอาจจะรู้จักอยู่นะคะ สนิทกันมากๆ เราก็รู้จักกันจากเว็บครัวไกลบ้านค่ะ ทุกคนรู้จักกัน 15 เกือบ 20 ปีแล้วมั้งคะ ก็ยังติดต่อพูดคุยกันอยู่จนถึงทุกวันนี้นะ และเว็บนี้นะคะ แหม่มก็ได้ทำอาหารทำขนม แล้วก็ไปโพสต์ขายนะคะ แล้วก็ร่วมกับพี่พัฒน์ พี่พัฒน์ก็ขายน้ำพริก เราก็ร่วมมือกันนะคะ เป็นแม่บ้านร่วมมือ เป็นแม่บ้านร่วมมือกันทำอาหาร แล้วก็โพสต์ขายตามเว็บนี้นะคะ ก็เว็บครัวไกลบ้านแล้วก็เว็บชาวไทย ทีนี้ก็ จากเว็บนี้นะคะ ก็ได้ไปฝึกแกะสลักโพสต์รูปกันช่วยกันติช่วยกันชมช่วยกันสอนนะคะ และจนแหม่มได้ ลูกค้านะคะ ตอนที่แหม่มไปออกงานไทยต่างๆ ไปแกะสลักโชว์นะคะ ก็มีลูกค้าทั้งคนไทยแล้วก็ฝรั่งนะคะ ให้แหม่มสอนแกะสลัก แหม่มก็ได้รายได้เสริมตรงนี้มาอีกนะคะ สอนแกะสลักแหม่มคิดเป็นชั่วโมงนะคะ แล้วก็ขายมีดแกะสลักด้วยนะคะ ก็สั่งมีดมาจากเมืองไทย แล้วก็ขายมีดแกะสลักทำควบคู่กันไป เป็นงานเสริมหลังจากงานประจำนะคะ ตรงนี้ก็มีเงินเข้ามาอีกนะคะ ทุกคนยังค่ะ ยังไม่พอ แหม่มก็ทำขนมนะคะ ทำขนมซาลาเปา ขนมเปี๊ยะ ขนมกะหรี่ปั๊บ แล้วก็ขนมเค้กต่างๆนะคะ โพสต์ขายออนไลน์ค่ะ แล้วก็พี่พัฒนะคะ ที่แหม่มชวนมาทำคลิปบ่อยๆนะคะ ก็ทำกับข้าวอีสาน แล้วก็น้ำพริก แล้วก็มาร่วมขาย ด้วยกันนะคะ ทำให้ ที่เราโพสต์เนี่ยหลากหลาย มีหลากหลายอย่างนะคะ ออนไลน์บ้าง ขายเพื่อนๆที่นี่บ้างนะคะ แล้วเวลามีงานไทยเนี่ย เราก็ไปเช่าที่ไปวางโต๊ะ ขายตามงานไทยด้วยนะคะ และนี่ก็คืองานเสริมที่แหม่มทำและได้เก็บเงินสะสมเอาไว้ในหลายๆปีที่แหม่มมาอยู่ที่นี่นะคะ ทุกคน อ๋อ แหม่มอยากจะเล่ามากเลยเรื่องนี้ ปีแรกเลยนะคะ ที่แหม่มมาเที่ยวที่เยอรมัน ตอนนั้นยังมาเที่ยวอยู่นะคะ แล้วลุงเนี่ย ลุงสามีของแหม่มนะ ได้พาไปหาร้านอาหารไทยต่างๆที่มีอยู่ระแวกนี้นะคะ ไม่ใช่พาไปให้ทำงาน แต่ว่าพาไปทานอาหารไทย เพราะแกกลัวว่าแหม่มคิดถึงอาหารไทย กลัวจะทานอาหารฝรั่งไม่ได้ แกก็พยายามพาไปหา แล้วก็ไปเจอร้านอาหารไทยแห่งหนึ่งนะคะ อยู่ที่เมืองแอลลังเกนนะคะ ซึ่งห่างจากบ้านแหม่มพอสมควรนะคะ ก็ไปเจอกับพี่คนไทย แล้วก็ได้เข้าไปทานอาหารที่นั่นเป็นลูกค้า จากนั้นแหม่มก็ได้พูดคุยอะไรกับพี่เขา แล้วแหม่มก็บอกว่าโอ้อยากมีงานทำจังเลย แต่ตอนนี้ก็ยังไปไปมามาอยู่ ยังไม่มีวีซ่าที่จะอยู่ที่นี่ ยังไม่ได้แต่งงาน แล้วก็ยังไม่ได้อยู่ที่นี่เนาะ พี่เขาก็ใจดีก็บอกว่ามาสิ มาช่วยหั่นผัก แล้วก็ได้พูดคุยกัน ได้รู้จักกัน แหม่มก็โอ้โห ช่วยหั่นผักได้ตังค์อ่ะ คือแบบมาเที่ยวนะแถมยังได้ตังค์อ่ะ ทีนี้เอาไงดี เพราะมันอยู่ไกลบ้านมากๆเลย แล้วเราก็ไม่ได้ภาษาอะไร เราแค่มาเที่ยวแล้วอีกอย่างหนึ่งอย่าทำตามนะคะทุกคน อย่าทำตามนะคะทุกคน มันเป็นการแอบทำงานนะ ทำงานมืดนะ แต่เนี่ยแหม่มพูดถึงเมื่อ 20 กว่าปีที่แล้วนะคะ ก็เหมือนกับว่าไปพูดคุยกับพี่เขาไปหาเพื่อนคุยอะไรอย่างนี้นะคะ ลุงก็จะไปส่งแหม่มตอนเย็นนะคะ แล้วก็ได้พูดคุยอะไรกับพี่เขาแล้วดึกๆร้านปิดตอนประมาณ 4 ทุ่ม 5 ทุ่มแกก็จะไปรับกลับมานะคะ แหม่มก็เล่าให้ลุงฟังว่าเนี่ยพี่เขาชวนไปทำ ด้วยกันนะคะ ก็คือแอบทำอะไปช่วยหยิบของหั่นผักล้างถ้วยล้างชามอะไรอย่างนี้นะคะ ลุงให้ไปไหมลุงก็บอกว่าไม่ได้นะ มันอันตรายมันทำงานมืด เราต้องแจ้งถ้าเกิดโดนจับขึ้นมาเนี่ยมีปัญหา แต่แหม่มบอกว่าโอเคงั้นไม่ทำงานก็ได้แต่ว่าไปส่งได้ไหม คือไปนั่งพูดคุยกับพี่เขาแล้วก็ไปทานอาหารไทยอะไรอย่างนี้ แต่ในใจแล้วอะ แหม่มจะแอบไปทำแต่บอกสามีว่าให้ไปส่งอยากไปคุยกับพวกพี่ๆเขาอะไรอย่างนี้ ทีนี้พี่เจ้าของร้านก็ ร่วมมือด้วยนะคะ เขาก็ไม่ได้ให้แหม่มไปทุกวัน ก็อาทิตย์หนึ่งให้ไป3ครั้ง4ครั้งอะไรอย่างนี้นะคะ ลุงก็ไปส่งแต่แหม่มคิดว่าลุงก็ไม่ใช่คนโง่เขารู้แหละ แต่เขาแบบว่าปิดตาข้างเดียวแบบปิดหูปิดตาข้างเดียวอะไรอย่างเงี้ย ก็เพื่อความสุขของเรา แกก็ขับรถไปส่งนะคะ ขับรถนี่ประมาณ1ชั่วโมงนะคะ2ชั่วโมงไปกลับนะ แล้วทีนี้พอไปแล้วพี่เจ้าของร้านก็ให้ช่วยล้างผักหั่นผักล้างถ้วยล้างชามเช็ดจานอะไรอย่างนี้นะคะ ก็พูดกันเป็นภาษาไทยเพราะว่าแหม่มไม่ได้ภาษาเนาะ ตรงนั้นนะคะแหม่มก็ได้เก็บเงินทุกบาทสมัยนั้นเป็นเงินมาร์กนะคะ ทุกมาร์กนะคะ ทุกเฟนิกทุกมาร์กนะคะ เก็บเอาไว้แล้วแบบดีใจมากๆเลยเอามาแอบนับนะคะ เข้าห้องน้ำแล้วก็แอบนับเงินนั้นนะคะแหม่มมาตอนแรกอะ3เดือนใช่ไหมคะ3เดือนไป3เดือนมานะทำแบบเนี้ย ทำอยู่นานนะคะ3ปีนะ3เดือนไป3เดือนมา3เดือนไป3เดือนมา จากนั้นแหม่มก็เอาเงินนั้นแหละแอบเอาไว้นะคะ นี่คือเงินแรกที่แหม่มได้จากที่นี่นะคะ พอมาอีกครั้งที่2แหม่มก็เริ่มรู้จักคนไทยไม่มากนะคะ แต่ก็เริ่มรู้จัก 4-5 คนละ แล้วเขาก็บอกว่า มีงานไทยตรงนั้นตรงนี้นะ ไปเที่ยวนะจะได้รู้จักคนไทยเพิ่มขึ้น จะได้ทำความรู้จักกันเอาไว้เวลามาอยู่จริงๆแล้ว จะได้มีคำแนะนำจากเพื่อนๆพี่ๆ แหม่มก็ไปค่ะ แล้ว แหม่มเห็นที่งานไทยเนี่ยมีคนไทยเยอะมาก แล้วก็มีดนตรีไทย มีอาหารไทย แล้วก็มีคนมาขายของนะคะ ก็คือมีผัก มีอาหาร มีขนมอะไรต่างๆ แล้วแหม่มก็ไปเห็นไอเดีย หนึ่งนะคะ ที่ปิ้งขึ้นมาแล้วอยากทำ คือคนที่มาอยู่ที่นี่เนี่ยจะคิดถึงบ้าน อยากฟังเพลงไทย อยากดูหนังไทย อยากดูละครไทย แล้วตอนที่แหม่มมาอยู่ที่นี่3เดือนไป3เดือนมาแหม่มก็เป็นเช่นกันนะคะ แหม่มก็มีซีดีเพลงมา หลากหลาย แล้วก็มีละครมาหลากหลาย อันนี้ ก็อย่าเลียนแบบนะคะ แหม่มเอามาแชร์ให้ฟังที่ผ่านมา 20 กว่าปีแล้วนะ แหม่มก็เลยเกิดไอเดียว่า ถ้าแหม่มเอาซีดี ที่มีอยู่เนี่ย ก๊อปหลายๆแผ่นเลย แล้วก็ใส่กระเป๋าไปด้วย แล้วก็ไปเที่ยวงาน ไม่ได้ไปขายซีดีนะ ไปเที่ยวงาน แต่ถ้าเกิดไปเจอใครพูดคุยกับใคร แล้วฟังดูแล้วเขาสนใจ แหม่มก็จะเสนอขายเขา แหม่มก็คุยกับลุงว่าช่วยก๊อปซีดีนี้ให้หน่อย แหม่มก็หยิบมาประมาณ 10 แผ่นนะคะ ก็คือซีดีเพลง ลุงบอกว่าจะเอาไปทำอะไร แหม่มก็บอกว่า ก๊อปให้หน่อยได้ไหม แหม่มจะ เอาใส่กระเป๋าไปเที่ยวงานไทยวันเสาร์เนี้ย เผื่อว่ามีคนสนใจแหม่มก็จะขายได้ ลุงก็โอเค <laughs> ลุงก็สายอวยนะ ถ้าใครรู้จักลุงจากหลายๆคลิปนะคะ สายอวยจริงๆ ลุงก็ทำให้นะคะ แหม่มก็เอาใส่กระเป๋าไป จำได้ว่าวันนั้นที่เอาไปเนี่ย 15 แผ่นนะคะ แล้วก็ ทำปกทำอะไรเรียบร้อยนะ ทำเองด้วยนะ เขียนชื่อเพลงนะ เขียนชื่อเพลง เพลงอะไรบ้างของใครนะคะ 1 2 3 4 5 ทำปกใส่ กล่องอะไรไปเรียบร้อย อันนี้แหม่มต้องขอโทษเจ้าของเพลงทุกๆคนนะคะ ที่แหม่มทำไปตอนนั้นเนี่ย เมื่อ 20 กว่าปีก่อนก็คือไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลยนะคะ คิดแต่จะหาเงินอะ คิดแต่จะได้เงินอะ ก็คือกลับมาเยอรมัน 3 เดือน ทำยังไงให้ได้เงินกลับไป มากกว่าที่แฟนให้อะไรอย่างนี้นะคะ ก็เลยใส่กระเป๋าไปประมาณครั้งแรกแหม่มจำได้ว่า 15 แผ่น ใส่กระเป๋าถือธรรมดา แล้วก็ไปเดินดูในงานนะคะ ก็จะเป็นงานเนี่ย เป็น open air นะคะ เป็นงานในสวน แล้วก็จะมีโต๊ะยาวๆเนาะ เหมือนโต๊ะเบียร์นะคะ โต๊ะยาวๆ เก้าอี้ยาวๆ ก็จะนั่งด้วยกันโต๊ะหนึ่งประมาณ 10 คนได้นะคะ แหม่มก็ไปนั่งตรงนั้น ทีนี้คนไทยเนี่ยเราจะรู้จักไม่รู้จักที่อยู่เมืองนอกเนี่ย อันดับแรกเราไปถึง สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ รอยยิ้มทักทาย สวัสดีค่ะพี่ น้องอยู่แถวนี้เหรอ ค่ะ อยู่แถวนี้ค่ะ อ๋อ พี่อยู่แถวนี้เหรอ นี่คือการเริ่มต้นทำความรู้จักกันของคนไทยที่อยู่เมืองนอกนะคะ จากนั้นก็พูดคุยอะไรกัน ก็เหมือนสนิทกัน คนไทยนี่สนิทเร็วนะคะ ไม่ว่าอยู่ที่ไหนนะ สนิทเร็ว พอคุยอะไรกันเสร็จ โอ้ พี่อยู่นี่นานแล้วเหรอคะ โอ้ อยู่นานแล้วน้องเนี่ย อยู่ 10 ปีแล้ว โอ้โห อย่างนี้ไม่คิดถึงบ้านเหรอพี่อยู่นานมากเนี่ย หนูมาเที่ยวนะคะ มา 3 เดือนเอง แล้วเดี๋ยวก็กลับแล้ว โอ้โห น่าอิจฉาจังเลย มา 3 เดือนกลับ ได้มาบ่อยไปบ่อยสิ ใช่ค่ะพี่ พี่อยากได้อะไรจากเมืองไทยบ้างไหมคะ เดี๋ยวหนูกลับไปเนี่ย ก็จะเอามาได้นะคะพี่ เอาจริงเหรอ จริงค่ะ เพราะว่าหนูไปไปมาๆอยู่ทุกๆ 3 เดือนเลยค่ะ แล้ววันนี้หนูก็มีซีดีเพลงมาด้วยนะพี่เนี่ย หนูมีในกระเป๋า พี่สนใจไหม ได้ที่เลยค่ะทุกคนก็ดึงซีดีมา พี่ดูสิมีหลายเพลงเลยเนี่ยแบบเวลาเหงาคิดถึงบ้านนะพี่ก็เอามาฟังได้แล้วก็ไม่ต้องเปลี่ยนซีดีเลยเนี่ยเป็น10เพลงเลยอยู่ในเนี้ยก็คือฟังได้ยาวๆไปเลยพี่และแบบ MP3 ก็มีนะคะ MP3 นี่ยิ่งเยอะเลยพี่เนี่ยแบบนี้แบบนี้นะเอาเหรอเอามาดูพี่เขาเอามาดูแล้วก็เลือกแล้วเขาเอาไปคนเดียวจำได้นะคะวันนั้นวันแรก5แผ่นเลยนะคะทุกคนตอนนั้นเป็นเงินมาร์กนะแหม่มก็ขายแผ่นละ10มาร์กนะคะทุกคนคิดดู50มาร์กนี่คือวิธีการหาเงินของแหม่มนะคะดีใจมากๆและสรุปแล้วแป๊บเดียวซีดีของแหม่มก็หมดเกลี้ยงมันทำให้แหม่มแบบโอ๊ยทำไมเงินมันหาง่ายจังเลยโอ้โหแบบสนุกมีความสุขมากแล้วก็ไปที่ไหนแหม่มก็จะได้เงินกลับมา พี่พัดนะคะพี่พัดหรือป้าพัดที่ร่วมทำคลิปกับแหม่มบ่อยๆนะก็จะบอกว่าคนเกิดวันที่8เนี่ยเป็นคนที่ชอบหาเงิน แหม่มก็บอกน่าจะจริงนะคะเพราะว่าแหม่มเกิดวันที่8เนาะ โอเคค่ะและนี่ก็คือ การหาเงินกับอาชีพเสริมของแหม่มที่อยู่เยอรมันนะคะยาวมากๆเลยกว่าจะเข้าเรื่องว่าสร้างบ้านยังไงนะคะทุกคนก็ขอโทษนะคะถ้ารำคาญแต่แหม่มอยากจะแชร์แล้วก็เท้าความลึกๆความเป็นมาว่าเป็นยังไงมายังไงหายังไงนะคะเพราะว่าจะได้รู้แล้วก็เข้าใจและก็อาจจะไปทำตามได้นะคะแต่เลือกทำตามในข้อที่ดีๆนะคะทุกคนเช่น <laughs> Copy CD นี่อย่าทำไปทำงานมืดแอบหั่นผักแอบล้างจานโดยที่ไม่แจ้งไม่จ่ายภาษี นี่อย่าทำนะคะอันตรายแล้วยิ่งตอนนี้นะคะเคร่งมากๆนะคะอย่าทำอันนี้แหม่มมาแชร์ให้ฟังเรื่องที่ผ่านมาแล้วนะคะปัจจุบันนี้แหม่มก็ไม่ได้ทำแบบนั้นแล้วนะคะทุกคนและนี่ก็คือเรื่องราวงานเสริมต่างๆที่แหม่มทำที่เยอรมันนะคะแล้วก็ได้มีเงินเก็บนะคะก็คือ ไม่น้อยแล้วก็ไม่มากแต่ก็เอาไปสร้างบ้านให้แม่ได้จนได้อยู่จนทุกวันนี้นะคะ ก็ คลิปนี้แบบว่ายาวมากๆแล้วนะคะทุกคนแบบว่าเรามาต่อกันคลิปหน้าดีไหม เนาะเรามาต่อกันคลิปหน้าดีกว่านะคะว่า แหม่มไปเริ่มสร้างบ้านยังไงด้วยเงินเท่าไหร่แล้วก็ลงขันกับน้องยังไงบ้านนี้งบเท่าไหร่ดีไหมคะถ้าดีก็เขียนคอมเมนต์มาเลยนะคะแหม่มก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะเพราะว่าเกรงใจค่ะเพราะว่าคลิปยาวมากเล่าอะไรก็จะแบบยาวละเอียด มากก็คืออยากจะให้เข้าใจแบบลึกๆอ่ะอยากจะให้เห็นภาพอ่ะก็ต้องขอโทษด้วยถ้าเกิดยาวเกินไปแล้วก็แต่แหม่มจะมาต่อคลิปหน้าให้จบรวดเดียวเลยแล้วก็จะย่อเอาแต่ข้อสำคัญสำคัญมาให้ฟังกันนะคะว่าเริ่มยังไงทำยังไงใช้งบเท่าไหร่นะคะขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆแล้วก็มีเงินมีทองมีเงินเก็บไปที่ไหนก็ขอให้มีโอกาสได้เงินทำอะไรก็ขอให้มีกำไรเริ่มงานที่ไหนก็ขอให้ไปได้ดีนะคะมีความสุขมากๆและเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ Tschüss auf Wiedersehen สวัสดีค่ะ